แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตเยียวยาจากประกันสังคม หลังเที่ยงคืนมาเช็คเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์กันนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ คลิปนี้ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพจแจ้งข่าวประกันสังคม และเพจข่าวประกันสังคมนะคะ โดยได้อัปเดตล่าสุดนะคะว่าหลังเที่ยงคืนนี้เรามารอลุ้นมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สี่สิบ มาตรา สามสิบสาม รอบสอง รับ สองพันห้าร้อย บาท โดยอัปเดตล่าสุดนะคะ หลังเที่ยงคืนนี้เรามารอลุ้นกันนะคะ อัปเดตล่าสุดวันพรุ่งนี้ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการโอนเงิน สอง รายการหรือ สอง มาตรา นั่นก็คือมาตรา สามสิบสาม และ มาตรา สี่สิบ นะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ หลังเที่ยงคืนนี้เรามารอลุ้นกันนะคะ มาตรา สามสิบสาม รอบสอง รับ สองพันห้าร้อย บาท มาตรา สี่สิบ สาม จังหวัดนะคะ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี อยุธยา เยียวยา สอง เดือน รับทีเดียว หนึ่งหมื่น บาท สำหรับผู้สมัครและจ่ายสมทบ สี่ถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมนะคะ สิบ จังหวัดนะคะ มีกรุงเทพ นนทบุรี นครปฐม ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลา เยียวยา สอง เดือน รับทีเดียว หนึ่งหมื่น บาท สมัครและจ่ายเงินสมทบ หนึ่งถึงสิบ สิงหาคมนะคะ ไปต่อที่ สิบหก จังหวัดที่จ่ายเงินผ่านตู้บุญเติม ที่ได้รับสิทธิ์ มีกาญจนบุรี ตาก นครนายก นครราชสีมา ปราจีนบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ราชบุรี ระยอง ลพบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ สระบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สุพรรณบุรี และอ่างทอง เยียวยา หนึ่ง เดือนรับ ห้าพัน บาท สมัครและจ่ายเงินสมทบ สี่ถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมนะคะ อย่าลืมนะคะ เตรียมรับเงินเยียวยาวันพรุ่งนี้ ยี่สิบแปด กันยายน โอนรวดเดียว หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งก็มีหลายจังหวัดนะคะ ย้ำเตือนอีกรอบหนึ่ง มาตรา สามสิบสาม ใน สิบสาม จังหวัดที่ล็อกดาวน์ สอง เดือนรับ สองพันห้าร้อย บาท กลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ในพื้นที่ชลบุรี ฉะเชิงเทรา และอยุธยาที่ขึ้นทะเบียนใหม่ ระหว่างวันที่ สี่ ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะคะ กลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ กลุ่มตกหล่นที่ได้จากการคัดกรองข้อมูลเพิ่มเติม จากผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ในพื้นที่ สิบ จังหวัดนะคะ เหล่านี้ สอง กลุ่มนี้จะได้รับเยียวยา ห้าพัน บาท รวดเดียว สอง เดือนก็คือ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ อย่าลืมเช็คสิทธิ์ได้ที่หน้าเว็บไซต์ประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ประกันสังคมแจ้งจะโอนเงินให้ภายใน ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายนนี้นะคะ คืนนี้หลับฝันดีนะคะ แอดขอให้ทุกคนได้รับเงินโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนทุกคนนะคะ